แขนงหน่อออกต้น
สวัสดีค่ะ ไม้มงคลนะคะที่จะมาแบ่งปันมาจำหน่ายในวันนี้ ก็อยู่ในกลุ่มอโกนิมานะคะอโกนิมาก็จะมีเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพชรน้ำหนึ่งและแสงเงินแสงทองใครต้องการนะคะตัวนี้ อันนี้ ต้นละ นะคะ50 บาท นี่คือแสงเงินแสงทอง รวยล้นฟ้า ต้นละ50 บาทนะคะ ค่าส่งเอกชน80บวก10นะคะ ก็ส่งเอกชนนะคะตัวนี้ราคาต้นไม้50 บาทค่าส่งต้นแรก80นะคะต้นต่อไปก็10 บาทนะคะอันนี้แสงเงินแสงทองรวยล้นฟ้าสวยๆเลยนะคะสวยๆ ในกระถาง6 นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้ว แบบนี้ ก็เป็นต้นแรกในวันนี้นะคะใครสนใจก็ ทักถามนะคะที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ add ไลน์นะคะ Facebook ไลน์ก็ ทักไปได้นะคะ inbox ทักได้ส่วนตัวนี้ อันนี้เพชรน้ำหนึ่ง นะคะอันนี้ก็สวยเหมือนกันราคาเดียวกันนะคะ50 บาท50 บาทนะคะค่าส่งต้นแรก80ต้นต่อไป10 บาทนะคะต้นแรก80ต้นต่อไป10 บาทนะคะก็เป็นส่งเอกชนนะคะ ขนส่งเอกชนนะคะอันนี้คือเพชรน้ำหนึ่งสวยๆนะคะสวยๆเลยเพชรน้ำหนึ่งตัวนี้ นะคะ ก็อยู่ในตระกูลอโกนิมาราชาแห่งไม้ใบสวยนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้คือพญาจงอางนะคะก็เป็น ว่านมงคลนะคะ ป้องกันพวกสัตว์มีพิษเข้าบ้านนะคะแมลงสัตว์กัดต่อยก็ใช้หัวว่านในการที่จะ บรรเทาได้นะคะตัวนี้ คือพญาจงอางไซส์นี้80 บาทนะคะไซส์นี้ก็80 บาท ก็สวยๆนะคะ80ค่าส่งเอกชนนะคะ80บวก10นะคะถ้าเป็นEMS ก็60นะคะ60บวก10นะคะอันนี้คือพญาจงอางส่วนตัวนี้ อันนี้ไผ่กวนอิมทองนะคะเป็นไม้มงคล ไม้มงคลชนิดนี้ไผ่กวนอิมทองไว้ที่ห้องพระได้บูชาพระได้นะคะเอาไว้ ที่ห้องพระนะคะไผ่กวนอิมก็เป็นไม้มงคลตามความเชื่อนะคะมีพระแม่กวนอิมมาคอยคุ้มครองดูแลรักษาปกปักรักษาให้อยู่ดีมีสุขโชคดีมีสุขนะคะเงินทองโชคลาภ ตัวนี้ไผ่กวนอิมทองอันนี้ก็80 บาทนะคะ80ค่าส่ง80บวก10นะคะใครสนใจทักมาที่เบอร์โทรนี้นะคะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะหรือจะ inbox ตามที่อยู่ที่ให้ไว้นะคะ Facebook Line นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันไม้ แสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้า ตัวนี้นะคะ เพชรน้ำหนึ่งตัวนี้ ราคา80นะคะ พญาจงอางอันนี้นะคะและก็ไผ่กวนอิมทอง ทั้งหมด4ชนิด สนใจทักมานะคะสนใจก็ ทักถามตามเบอร์โทรนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ กินเตี๋ยว กำลังไลฟ์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต้องหัดให้